กลับเข้ามาช่วงนี้นะครับกับโรงซ่อมจิตนะครับเมื่อสักครู่นี้เราได้พูดไปแล้วนะครับถึงเรื่องราวชีวิตของโป้ตั้งแต่เด็กเลยจนถึงมาเดินในเส้นทางสายนักเลงอย่างเต็มตัวนะครับแต่ว่าเรื่องราวที่ผมบอกว่ายังไม่จบนะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับโป้กันต่อนะครับคำถามหนึ่งที่พี่อยากต้องถามย้ำกับโป้
ครับ
นั่นก็คือเรื่องของความที่ว่าเราเนี่ยรู้สึกว่าเราจะเป็นนักเลงไปเพื่ออะไรอันนี้เราพี่อยากรู้มากเลย
คือตอนนั้นผมต้องเป็นที่หนึ่งของเพื่อนนะ
อืม
คืออยากให้เพื่อนยอมรับว่าเราเป็นนักเราเป็นที่หนึ่งอย่างเงี้ย
อือหือ
ครับผม
อืมคือมันมันมีปมอะไรไหมที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามันต้องเป็นที่หนึ่ง
ก็คือเราอยากเราแบบอยากใหญ่ที่สุดอะคือต้องฟังเราอะ
อืม อืม
เราก็เลยต้องทำตัวให้เป็นที่หนึ่ง
เมื่อกี้เบรกที่แล้วเราพูดเรื่องของลูกน้องไปแล้ว
ครับ
มันก็จะต้องมีลูกน้องทั้งที่จงรักภักดีกับเราลูกน้องที่หักหลังเราอันนี้โป้มีประสบการณ์อะไรที่พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ครับ ครับ ก็คือมีตอนผมเป็นเจ้าของบ่อนแล้ว
อือฮึ
คือผมมีลูกน้องอยู่สี่คนเป็นกาด
ครับ
กาดคุมบ่อนเนี่ย
ครับ
ครับก็คือให้รายได้เขาวันละพัน
อืม
แล้วตอนที่บ่อนจะล่มเนี่ย
อืม
ผมไปกู้ตังไว้ประมาณสามล้าน
อือฮึ
ครับเกือบเกือบสามล้าน
กู้ตังค์นี้เอามาทำอะไรตอนนั้น
ก็เอามาเล่นของผมสมัยก่อนผมติดการพนัน
อืม
เอามาเล่นเอาอะไร
อือฮึอือฮึ
ครับแล้วคราวนี้ไอ้ลูกน้องคนเนี้ยมันก็ไปรับจ้างฝั่งนู้นมาหาผม
อา
มายิงผมที่บ้าน
คือมาทำร้ายเราเลยเหรอ
ครับต่อยก่อนต่อยก่อนเลยมาถึงคุยคุยสักแป๊บหนึ่ง
ทั้ง เดี๋ยวนะนี่คือทั้งๆที่เขาเป็นลูกน้องเราอยู่
ครับแต่เขาเป็นรุ่นพี่เรานะ
อา
ครับ
อะฮะแล้วเขาก็เลยไปรับเงินจากอีกอีกฟากหนึ่งเพื่อที่จะมาทำร้ายเรา
ครับ ครับ
เหตุผลมันคืออะไรตอนนั้น
ผมว่าเรื่องเงินเนี่ยแหละมันไม่เข้าใครออกใครนะพี่
อืม อืมๆๆ
ก็คือเขาก็ไปรับจ้างฝั่งนู้นมา
อาแล้วเขาทำไงกับเราบ้าง
ตอนแรกต่อยปุ๊บ
อืม
ผมก็สวน
อืม
สวนปุ๊บเขามากันเยอะไงผมอยู่คนเดียว
อืม
ผมอยู่กับลูกด้วย
ที่บ้าน
ครับ
อืม
แล้วคราวนี้พอต่อยเสร็จปุ๊บผมวิ่งขึ้นบ้านเลยวิ่งขึ้นบ้านไปเอาปืน
อืม อือฮึ
ครับเขายิงปั้งปั้งปั้งไล่ยิงเข้าไล่มาเลย
อืม
ครับผมแล้วผมก็ลงไปยิงสวนเหมือนกัน
นั่นคือเป็นประสบการณ์ที่มันก็จะเห็นว่าลูกน้องเรามันก็ไม่ได้ไม่ได้จงรักภักดีอะไรกับเรามากมาย
ครับ ไม่มีใครรักเราเท่าพ่อแม่เราอะผมว่านะ
เออ ทีนี้มันจะมีอยู่คำหนึ่งสำหรับนักเลงเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะพูดกันว่าบางทีเสือสองตัวเนี่ยมันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
ถ้าเป็นเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้เนี่ยก็คือกูใหญ่มึงจะใหญ่มึงจะมาใหญ่กับเท่ากับกูไม่ได้อะก็คือต้องอยู่คนเดียวกูต้องใหญ่คนเดียว
อือฮึ อืมๆๆ อือฮึ อืม
อย่างเงี้ย
เราเราจะมีวิธีการไปทำความรู้จักกับเขาหรือว่าอะไรยังไงมันมันมีวิธีไหมกับกับในสายในสายนักเลงแบบนี้
คือมีวิธีไหมคือถ้าเราอยากรู้จักแบบว่าเราอยากเป็นมิตรกับเขาคือเราก็ต้องถ่อมตนไป
อืม อืม
ถ้าจะไปในคาบสิงโตไปไม่ได้ไปก็ตายกลับมา
อืม
เลือดอาบแน่
อืมอืมอืมก็คือมัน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 ก็ต้องแบบเหมือนก็ต้องไปไป
ครับ
เคารพเขาหน่อยเสียก่อน
ใช่
ก็เหมือนกันเวลาเขาจะข้ามมาหาเรา
เขาต้องเคารพเรา
เขาก็ต้องมาก่อน
มังกรพัดถิ่น หรือจะสู้งูดินเจ้าที่พี่ครับ
เขาบอกว่าโป้นี่เป็นคนที่ใน Social Network นี่มีคนติดตาม มีคน add มาเยอะ ค่อนข้างเยอะทีเดียว
ครับ
อะฮะ ทีนี้มันจะมีอยู่ภาพ ภาพที่โป้เนี่ยโพสต์กับพวกกองเสื้อผ้า แล้วก็มีเงินเยอะแยะเลยเนี่ย อันนี้หลายคนถามว่าเงินนั้นจริง ๆ มันมาจากไหน มันมาจากเราทำธุรกิจเอง หรือว่ามันมาจากสิ่งที่เราไปทำแล้วมันไม่ ไม่ดียังไงอะไรอย่างงี้
ขายเสื้อผ้าครับ
อืม
ครับ
อือฮึ
คือคือวันนั้นจะเอาเงินไปเข้าพอดี แล้วตอนนั้นติดโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เลยโพสต์ลงไป
อืม
ปูโพสต์ลงไป
อา
ครับ เป็นเงินประมาณล้านหนึ่ง
มีคนเขามาถามแล้วมั้ง เฮ้ย โป้ไปเอาตังค์มาจากไหน อะไรยังไง แล้วมีไหม?
มีครับ
อืม
ผมก็ถามว่าถ้าผมขายยาเนี่ย ผมจะโพสต์ลงไปทำไม ให้ดี
อืม
เอส ไอ มาตรวจสอบผมเหรอ
อืม ๆ ๆ เพราะจริง ๆ ต้องบอกว่าโป้นี่จริง
<laughs> ครับ
ๆ ตอนนี้ทำธุรกิจอยู่ด้วย เป็นธุรกิจอะไรครับ
ครับ
บอกคุณผู้ชมนิดหนึ่ง
ก็มีทั้งเสื้อผ้า มีทั้งสีเทา
ทำไมถึงมีคนไป โพสต์ด่าโป้ในเฟซบุ๊กค่อนข้างเยอะทีเดียว
พวกนี้มันแบบว่า มัน มันโลกสวยอะพี่
อือๆ ๆ
มันชอบ มันสงสัยมันเก็บกด มันโดนเขาตี โดนเขาด่า มันไม่มีอะไรทำพวกเนี้ย มันก็เลยมาด่าผมใช่
กำลังจะบอกว่าเหมือนตัวเองตอนเด็กๆ เออๆอาๆอา
ผมก็เข้าใจมันอะก็เลยไม่ตอบโต้ ก็เลยบล็อกมันไปทันทีเลย
บล็อกเลย
ครับ
อือฮึ หลายคนบอกว่า
ครับ
add โป้ไปแล้ว โอ้ โป้ โป้ไม่รับ add ไม่อะไรอย่างงี้ มี มีมาต่อว่าเยอะไหมครับ?
มีครับ
อืม
เพื่อนมันเต็ม ห้าพัน นะพี่จะให้ผมไป add ต้องโทรไปขอไอ้นี่แล้ว ขอเจ้าของ Facebook ให้เพิ่มมาเป็นหมื่นถึงจะ add ได้อะครับ
เออ ๆ ๆ อันนี้ อันนี้จริงอันนี้จริง
ครับ
สงสัยต้อง ต้องให้เขาเพิ่มให้โป้พิเศษแล้วนะ อ้าว แต่ แต่มี แต่มีคนหลายคนบอกว่า add โป้ไม่ได้จริง ๆ นะ
ครับ
เออ คิดไหมว่าทำไมเขาถึงอยากจะมารู้จักเรา มา add เราเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊ก อันนี้ถามนอกเหนือเหมือนกัน
เขาก็คิดว่าเรา เขาคงคิดว่าเราเป็นไอดอลอะไรแบบเนี้ย
อืม
คงชอบเราอะ
อา
ครับ
พูดถึง idol ดีแล้วครับ ถามเลยว่า idol ใน ในฐานะที่เป็นใน ในสายนักเลงเนี่ย โป้มีใครเป็น idol อยู่บ้างไหม?
ผมเป็น ผมมองพ่อผมเป็นไอดอลตลอด
อืม
ครับ ผมจะไม่มองคนอื่นเลย
อืม พ่อมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราน่าจะเอาพ่อเป็นแบบอย่างเรา
พ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว
ครับผม
ไม่ทำให้ลูกลำบาก
อือฮึ
ทำให้ลูกสุขสบายอย่างเดียวอย่างเงี้ย
อืม
ก็คืออยากให้ อยาก เราก็อยากเป็นเหมือนพ่อ อยากให้ลูกมีอนาคตที่ดี
อา อะฮะ
ไม่อยากให้ลูกลำบาก
มันจะมีอยู่ โป้เนี่ยชอบออกมาเคลียร์ทางคลิปวิดีโอ
ครับ
มันมีทุกวันนะ ทำไมเราถึงต้องออกมาทางนี้ เรา เรามีทางอื่นไหมหรือยังไง?
ก็คือถ้าออกมาเนี่ย ออกมาคุยเนี่ย ก็คือคุยให้รู้เรื่องกันไปเลย เอาความจริงมาคุยกันแต่ถ้าผมเรื่องที่มีเรื่องกันถ้าออกไปเนี่ย
อืม อืม
ถ้าผมโดนทำร้ายเนี่ย
อา
ก็รู้ว่าเป็นใคร ผมก็พอผมออกมาโพสเนี่ย ผมจะพูดชื่อทุกคนตลอด
อ๋อ มันมันอย่างน้อยมันก็เป็นการบอก
อย่างเงี้ยครับ
บอกคนอื่นเป็นนัย ๆว่า
ครับ
เรามีปัญหากับคนนี้อยู่ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาอะไร
ครับ
ไอ้นี่แหละ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเป็นการ save ตัวเองด้วย
ครับ ก็มีคนทำให้สอนให้ทำอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือถ้าจะอยู่ได้ต้องเป็นคนฉลาดอะพี่เดี๋ยวนี้
อะฮะๆ
จะใช้กำลังอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีสมองด้วย
มองเด็กรุ่นหลัง ๆ มาตอนเนี้ย โป้มองแล้วเขา แล้วรู้สึกยังไง บางทีเห็นเหมือนเขาอาจจะทำเหมือนโป้ที่โป้เคยทำมาเมื่อก่อนเงี้ย
ถ้าเป็นเด็กๆเดินโยกอย่างเงี้ยพี่
เออ
ถ้าเป็นนะตอนนี้ผมก็เห็นเขาทุเรศอ่ะ ผม
จริงไหม แสดงว่าเมื่อก่อนเราเป็นอย่างนั้น
ถ้า ใช่
เออ
ใช่ผมก็คิดกลับไปกลับมาแล้วเอ้ยแต่ก่อนคนอื่นก็ต้องมองว่ากูเป็นอย่างนี้เพราะกูเดินทำอย่างนี้
อืม อืม
ครับผม
อย่างที่โป้บอกว่านักเลงเขาก็จะมีสองแบบ
ครับ
ทั้งดีทั้งไม่ดี
ครับ
อย่างตัวโป้เองเนี่ยโป้คิดว่าการทำดีแล้วก็ทำเลวของโป้เนี่ย มันมันมีอะไรยังไงบ้าง
ถ้าทำดีคือมีเรื่องกันเนี่ยผมจะไม่ไปยุ่งกับพ่อแม่คนอื่นนะ
อืม
ถ้าแบบว่าผมจะไม่ทำร้ายผมจะเจาะจงทำที่เขาไป
อือฮึ
แต่ถ้าทำไม่ดีเนี่ยถ้าทำไม่ดีคือถ้ามึงไม่มาก็คือขู่นิดนิดหน่อยหน่อยๆแต่ไม่ลงมือจริงอย่างเงี้ย
อา อา
ครับ
อือฮึ อ๋อ มัน มัน มันก็จะเป็นแบบนั้น
ครับ
และที่แบบว่ามันสุดๆเลย นอกเหนือจากที่เล่าไปเมื่อเบรกที่แล้วมันมี มันมีเรื่องอื่นอีกไหมที่เรารู้สึกว่าโอ้โฮเราทำไปแล้วมันสุดจริง
สุดจริงแต่ตอนมีเรื่องอ่ะก็คือมีตอนมีเรื่องมีสามครั้ง
อืม อือฮึ
มีสามครั้งนะที่มีเรื่องแบบแรงๆมีคนหนึ่งเป็นเพื่อนกัน
อืม
แล้วตอนนั้นตอนนั้นเป็นโจทย์กัน
อืม
คือผมเอาไม้ไปตีเขาก่อน
อือฮึ
แล้วเขาก็ไล่ตีผมกลับมาแล้วคราวนี้เขาไปเจอผมที่เที่ยว
อา
เขาไล่กดผมเลย
ตอนนั้นมันคอมเมนต์กันเรื่องอะไร
ผมไม่ผมไปหาเรื่องเขาก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนแล้ว
ประเด็นเลยอะ ไปหาเรื่องเขาเพราะอะไรอะ
ไม่เข้าบล็อกหน้าไม่เข้าบล็อกเงี้ยครับ
แล้วหลังจากนั้นมีเหตุการณ์อะไรอีกไหม
ก็ยังมีอีกก็มีที่สู้กับหกสิบกว่าคนนั่นแหละ
อืม ที่บอกใช่ไหมแล้วคนที่เราเอาไม้ไปจะไปตีเขาแล้วเขามามาฟันเราเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างสัมพันธภาพเป็นยังไงบ้าง
เป็น ตอนนี้เป็นเพื่อนกันเลยครับ
อ้าวเหรอ ไปสนิทกันตอนไหนยังไง
ครับ ก็คือตอนเขาตอนนี้เขายิงผมเนี่ยมันเป็นคดีความ
อืม
แล้วพอเขาออกมาเนี่ยเขาโทรมาหาผม
อืม
บอกจะนัดคุยกับผมนัดเคลียร์กัน
อืม
ครับ
อืม
นัดเคลียร์กันผมก็จะผมก็ลองใจเขาดูว่าเขากล้าเข้ามาเปล่าแต่เขาเข้ามาจริงๆเขาเข้ามาคนเดียวเลย
ครับ อา
เข้ามาคนเดียวเลย
อืม
ผมก็นับถือน้ำใจเขาว่าเขากล้าจริงๆผมก็เป็นเพื่อนกับเขาเลย
ทีนี้มาถึงเรื่องราวที่ผมว่าหลายคนอยากจะรู้แล้วล่ะ
ครับ
โป้มีปัญหาอยู่กับอีกสองคน
ครับ
ที่วันนี้คงโป้บอกว่าถ้าไม่พูดถึงคงเป็นไปไม่ได้ คนแรกเนวัดดาว เป็นยังไงบ้างครับ
เนวัดดาวเริ่มแรกเริ่มแรกที่เคยเคยเขาเคยโพสต์โซเชียลออกมาขอโทษผมนะ
อืม อือฮึ
เริ่มแรกคือผมไปคุยกับแฟนเขาแต่ผมไม่รู้ไง
อืม
ผมไม่รู้ว่าเป็นแฟนเขา
อืม
อืมตอนนั้นก็จบไปละ
ครับ
คุยกันจบกันไปแล้วเพราะแอลไปคุยให้
อืม
แอลไปคุยว่าผม
อีกคนคือ แอล โอรส
ครับ
อืม
แอลไปแต่ก่อนแอลกับผมซี้กัน
อืม
ก็คือแอลไปคุยกับเนว่าอันนี้ผมเป็นอย่างนี้อย่างนี้เนก็เลยจบ
อ่า
พอมาจบปุ๊บแล้วมันมีล่าสุดนี่
อือฮึ
ล่าสุดนี่ผมโพสต์ข้อความอะไรลงไปผมโพสต์มีคนมาให้ผมแชร์ข้อความให้อย่างเงี้ย
ครับ
เนเขาหาว่าผมเกาะกระแสเขา
อืม
บอกว่าอยากดังเลย
อันนี้คือเมื่อ เมื่อเร็วๆนี้นะ
ครับถ้าจะให้พูดนะผมไม่เกาะกระแสเขาเลย
อ่า อืมอืม
ผมไม่สนใจด้วยแต่อย่ามาแตะอย่าแต่แต่อย่ามาแขวะผมแค่นั้นเอง
อือฮึ อ่า
แขวะผมรู้เรื่องแน่
อ่าอ่าทีนี้อีกคนหนึ่งที่พูดถึงไปก็คือ
ครับ
L L โอรสนะครับ
ครับ
จริงๆบอกรู้จักกัน L เป็นคนยังไงฮะ
แอลเป็นคนของจริงครับ
อืม
ผมบอกได้เลยว่าของจริง
อืม
ไม่กลัวตาย
มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกับแอลบ้างไหมฮะ
ถ้ามีแล้วก็ไปเยี่ยมเขาอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ไป
อืมอืมอืมอยากจะพูดอะไรกับแอลบ้างฮะ
ครับ ขนาดคนยิงกันคนยิงผมเนี่ยผมยังให้อภัยได้เลย
อืม อืม
แล้วแค่ด่ากันเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ ครับมันจะให้อภัยกันไม่ได้อะพี่
คือถ้าถ้าโป้พูดแบบนี้เนี่ยแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคนเรามันมีเรื่องอะไรกันก็ตามการขอโทษขอโพยกันเนี่ย บางทีมันก็ มันเป็นการปรับข้อหามันน่าจะให้อภัยกันได้ใช่ไหมถ้าเป็นความหมายของโป้
ให้ได้ครับพี่ถ้าขอโทษด้วยความจริงใจนะ
อ่า
แต่ถ้าขอใส่หน้ากากเข้าหากันเนี่ยไม่ได้
อืมอืม
ครับเพราะต่างฝ่ายต่างรู้ต่างฝ่ายต่างมีประสบการณ์
อืมโป้ว่าเงินกับคนเนี่ย
ครับ
มันสำคัญมันแตกต่างกันยังไงบ้างในความคิดของโป้
เงินก็สำคัญแต่คนสำคัญกว่าพี่
อืม อืมอืม
คนสำคัญแบบว่า อย่างคนที่เรารักเงี้ยมันสำคัญกว่าเงินอยู่แล้ว
อืม อืม
อย่างมีคนมาให้ผมล้านหนึ่งเลิกกับเมียผมเงี้ย
อืม
ให้เอาลูกผมไปผมก็ไม่เอา ครับเพราะเงินหาเมื่อไหร่ก็ได้
อืม อืม
ครับ
อันนี้รวมถึง ลูกน้องเราด้วยไหม บริวารเราด้วยไหมที่อยู่ด้วย
ไม่มีใครรัก บริวารถ้าพูดกันตอนนี้นะ ผมไม่สนใจเลยก็คือไม่มีใครรักผมจริงเท่ากับพ่อแม่ผมและลูกเมียผมหรอก
อืม ตอน โป้คิดว่าทางเดินของของคนที่เป็นนักเลงเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไง
ไม่มีทางดีพี่ไม่ตายก็ติดคุก
อืม อืม
ครับ
อืมอืม
ครับ
สุดท้ายละเทปนี้เราเราเราเห็นแล้วล่ะว่าสิ่งที่มันมันมีมาทั้งหมดเนี่ยมันมันมันเป็นยังไง
ครับ
อยากให้โป้ทิ้งท้ายตรงนี้นิดนึงในเรื่องของสิ่งที่ตัวเองผ่านมาทั้งหมด แปดเก้า ปีที่ผ่านมาในชีวิตการเป็นนักเลงให้โป้ฝากตรงนี้หน่อยครับ
สั้นๆเลยครับ ถ้ามันถ้ามันดีถ้าอดีตผมมันดีอ่ะผมก็คงไม่ทิ้งมันมา แค่นั้นพอ
อืม นะอ่ะคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะที่เราติดตามเรื่องราวของโป้มาตลอดเนี่ยก็อย่างน้อยก็ทำให้คุณให้คุณผู้ชมเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยโป้เองเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นนักเลงมาตั้งแต่เกิดแล้วนะฮะแต่ว่าเขามาโดนในเรื่องของการโดนแกล้งบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันก็ทำให้เขามีความฮึดสู้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เขาเดินในเส้นทางสายนี้มายาวนานกว่าเก้าปีนะ
ครับ
เออแต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับมันก็มีเรื่องหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาพลิกจากจุดตรงนั้นเนี่ยมาทำให้เขาเนี่ยเดินในอีกเส้นทางหนึ่งเรื่องราวของโป้ยังไม่จบเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับในสัปดาห์หน้าโรงซ่อมจิตจะมาซ่อมจิตให้โป้กันโดยที่เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวที่ถ้าเกิดว่าตอนนี้เขามองย้อนกลับไปในสิ่งที่เขาเคยทำเขาจะรู้สึกเรื่องนั้นอย่างไรรวมถึงเรามีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่จะมาช่วยโป้ในการซ่อมจิตแล้วก็จะมาวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับโป้ตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันนี้และก่อนจากกันไปวันนี้นะครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราก่อนนะครับบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงน้ำแร่ธรรมชาติ เจ ซี Mineral น้ำดื่มจอยมาร์ทและก็ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าคริสติด้านะครับวันนี้ผมคุณโป้และก็ทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ